สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่จะพาเจ้าตัวน้อย หนูทับทิมนะคะ ไปเที่ยวนอกบ้าน วันนี้เราก็จะไปที่ PC Ranch Cowboy Town นะคะ ที่จังหวัดหนองบัวลำภู ที่นี่นะคะเขาก็จะมีสัตว์นานาชนิดให้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกะวัว ควาย กวาง ลา นกยูง นกกระจอกเทศ มีสุนัขด้วยนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
น้ำ น้ำ
วิวของที่นี่นะคะก็จะเป็นแนวคาวบอยนะคะ อินเดียแดง ก็จะมีซุ้มบ้านชนเผ่าอินเดียแดง มีตะบองเพชร มีมุมต่างๆที่ออกแนวคาวบอยคาวบอยนะคะ
ให้ตัวนี้
เมื่อถึงสถานีนะคะ เขาก็จะจอดให้เราลงไปดูสัตว์ต่างๆนะคะ เราก็จะมีอาหารสัตว์ให้ด้วยนะคะ 1 ตะกร้า ส่วนตะกร้าต่อไป เราก็จะได้เสียตังค์ซื้อเองนะคะ ตะกร้าละ 20 บาท ก็จะมีผักหลากหลายชนิดนะคะ ผักผลไม้นะคะ มีผักบุ้งมะละกอนะคะ มีหญ้าหวานด้วยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกชนิดไหน วันนี้นะคะน้องทับทิมก็ดูเหมือนจะ enjoy กับการให้อาหารสัตว์แล้วก็ดูสัตว์หลากหลายชนิดมากๆนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่น้องได้ออกมาเที่ยวอย่างจริงๆจังๆนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะทำให้น้องได้อยู่แต่บ้าน อันนี้ก็คือเล่นม้ากระโดดกับคุณลุงนะคะ happy วันนี้ก็โชคดีอีกอย่างก็คือคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เดินจนเหนื่อยแล้ว เราก็มานั่งพักผ่อนที่ศาลาริมน้ำนะคะ น้องทับทิมก็อยากเข้าไปดูน้องม้าใกล้ๆนะคะ คุณพ่อนะคะอาสาถ่ายรูปให้เป็นที่ระลึก ครั้งแรกของน้องนะคะที่ได้เจอม้าตัวเป็นๆเราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ไปดูม้าลายนะคะ เนี่ย ม้าลายที่นี่ไม่ได้มีตัวเดียวนะคะ ตอนแรกนึกว่ามีแค่ตัวเดียว แต่พอพนักงานพาขี่รถวนรอบๆปรากฏว่ามีเยอะมากนะคะ อันนี้เราก็จะ กลับแล้วนะคะ จะวนรถกลับ อันนี้นั่งกับลุงนะคะ กับลุง กับคุณพ่อ พอ วนเสร็จแล้วนะคะ จุดสุดท้ายที่เราไปก็คือจุดรถ ซึ่งแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือรถอะไรนะคะ อันนี้คือพ่ออยากขับรถนะคะ อยากพาลูกขับรถ
บ่พาเฮาเข้าป่า จับดีๆ
หลังจากที่ขับรถเล่นเสร็จแล้วนะคะ ก็พากัน เดินทางกลับนะคะ อันนี้คุณพ่อก็ พาดูอุลตร้าแมนไดโนเสาร์นะคะทีเล็ก แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินกลับไปที่รถนะคะ เหมือนน้องจะรู้นะคะว่าจะได้กลับบ้าน เริ่มงองแงนะไม่อยากกลับ อยากจะอยู่ เล่นอีกสักหน่อย หากท่านใดที่อยู่จังหวัดหนองบัวลำภูและไม่รู้ว่าจะพา ลูกๆหลานๆไปเที่ยวที่ไหน ขอแนะนำที่นี่เลยนะคะ ยังมีหลายจุดหลายมุมนะคะที่ไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ โดยรวมแล้วถือว่าโอเคน่าเที่ยวค่ะ สำหรับวันนี้ทับทิมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ